สวัสดีครับพ่อครับ
อ้าว สวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้อง ใครพร้อมแล้วเนาะ
ใครพร้อมแล้วตบมือ
เออ ตบมือก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
ฟันธงโค้ง
ได้บ่ โค้งสุดท้ายได้บ่พ่อ หรือว่าจังใด
อ้าว มัน
ฮะ
เพิ่นก็
เพิ่นมาว่าจังไดพ่อ
ก็ไปหาเพิ่น ฝันก็เลยไปหาเพิ่นที่หลังขึ้นบ้าน
โอ้ เอ้า
เพิ่นบ่มาหาได้ฝันว่าไปหาติ
เออ ไปหาทั้งพี่ละ
ผู้
ของเก่าพี่ละ ที่ผาขาวพี่ละ
โอ้
เอาหัวมานำบัดนี้ เอาหัวมานำ
ลืมอยู่
เออ
อันโบที่ผาขาวนี่ต้องไปหาเพิ่นแม่นบ่
เออ ไป
เอ้า
ได้ไปหาเพิ่น
แต่ที่แรกหัวขาด
หัวขาดมามื้อคืนนี่เอา มื้อคืนก่อนนี่หัวมานำ
ต่อกันเรียบร้อยแล้ว
เออ
ฮู้จักหน้าบ่ล่ะพ่อบาดนี้
ฮู้จักอยู่
โอ้ ฮู้จักแล้ว
ไปเห็นหัวแล้วเห็นหน้าเลยฮู้จักเลย
หมู่เดียวกันนี่ล่ะ
โอ้
หมู่เดียวกัน
แปลงกายมาติ
มื้อนั้นบ่ฮู้จัก เพราะว่าหัวบ่มี บัดนี้หัวมาแล้วเป็นหมู่เดียวกัน
มาโธ่
เป็นเสี่ยวกัน
โอ้ย เคยเห็นแม่นบ่ล่ะพ่อ
เออ ก็อันนี้แล้ว วางว่านี่แล้ว
โอ้ มองแตกสามตัวนี่
เออ วาง 1 2 3 นี่แล้ว
โอ้
แต่ว่าเพิ่นเอาเลขล่างมาให้
หือ
เอาเลขล่าง
เล่นล่าง
เออ เอาล่างมาให้บัดนี้
โอ้
แต่ว่าบนมันอยู่โตแล้ว
บนอยู่แล้ว
เออ 950 น่ะ
โอ้ 950
เออ
ที่ว่าให้ต่องวดน่ะ
ต่องวดนี่ล่ะ
โอ้
อยู่แล้ว เพิ่นว่าน่ะ ยังแต่เลขสองตัวเลย เพิ่นซั่น เที่ยวให้บัดนี้ว่า คงสุดท้ายแล้วล่ะบัดนี้
โอ้
เพิ่นบอกจังซั่นเด้ เพิ่นบอกว่าจังซั่น
โอ้ ครับผม เอาหัวมาใส่ขึ้นเลยติ
เออ เอาหัวใส่แล้ว ข้างหัวมาแล้ว
เออ ก็
เลยถามว่า ห้วย หาก่อนคือเอาบ่หัวมาว่าซั่น ลืมหัวว่าซั่น
จำบ่ได้แล้วติ
โอ้ย ลืมหัวจังได๋เนาะ หัวอยู่เทิงบ่าไหล่เจ้าของแท้ๆ ว่าซั่น
ลืมได้เลยติ
ลืมไว้จังได๋ว่าซั่น
เออ
โอ้ ก็บ่ฮู้จักแล้วเนาะว่าซั่นแหละ
อ๋อ
ก็บ่หัวมานำก็บ่ฮู้จักว่าเป็นหมู่เป็นพวกแล้วว่าซั่น
บ่จักกันแล้วติ
เออ บ่จักแล้วว่าซั่นแหละ ก็เลยเอาหัวมาข้างมา มันขึ้นหัวมาก็ โอ้ย เพิ่นนี่เพิ่นว่าซั่น
บัดนี้
จังได๋มาจังได๋ง่ายว่าซั่น
เออ สอบประวัติกันทันทีเลย
เออ มาแล้ว ตัวจำเฮาบ่ได้ว่าเฮามาหาตัวงวดที่แรกต่องวดว่าซั่น โอ้ย จำได้จังได๋ หัวบ่มีว่าซั่นเด้อ
เออ
มีแต่ขากับตัวมา จังได๋สิจำได้ว่าซั่น
มันสิเห็นหน้าได้เลยติ
เออ เห็นหน้าได้แบบใดว่าซั่น ก็เลยเอาหัวข้างมา
อ๋อ
ติดตัวมาเลยบัดนี้
ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย
เฮาเฮ็ดหยังตัวหลงเฮาซื่อๆ นี่แหละว่าซั่นเนาะ เฮาปลดหัวไว้พุ่น หัวมาปลดง่ายเสีย ว่ามันเป็นหัว ว่าฐานรถไถเสียว่าซั่น ว่าหั่น เฮาลองตัวซื่อๆ ล่ะนายว่าซั่น ได้รู้จักกันแล้วบัดนี้ แต่ว่าแค่เดียวได้ล่างมาให้
โอ้ แต่ว่า 950 นี่เป็นเลขบนนี่อยู่แล้ว
เออ อยู่แล้วเลขบน แต่แกว่าน่ะจังซื้อ
ฮะ
แกเว้าน่ะจังซื้อซ่านี่สิซื้อบ่ได้เด้อเลขตัวนี้ว่าซั่น
คันซื้อซ่านี่สิซื้อบ่ได้
บ่ได้ เพราะว่าเลขตัวนี้มันเต็ม
อ้าว
คือเขาส้มของเขามาว่าซั่น
โอ้ มันตรงกันกับอันเลขดังพร้อมติพ่อ
เออ ตรงกันกับเลขดังมัน
โอ้
แกว่า
เขาเจ้าก็ฮู้จักเลขดังคือกันตัวนี้
เออ
โอ้ เลขตัวนี้มันดังมาแล้ว
ดังมาแล้ว ดังตั้งแต่ต่องวดเลย
โอ้
โอ้
950 น่ะ
เออ ดังมาตั้งต่องวด
เออ
มันสิซื้อได้บ่วะติ
เออ แต่แกมาให้มื้อคืนแม่นเลขล่าง
ครับผม
72
อ้าว
แกให้มาน่ะ
อ้าว
72 ก็ต่องวด ต่องวดบ่ตรง
ต่องวดเนี่ย เลขต่องวดเนี่ย 72
โอ้ ตัวเก่าเลยอ่ะ
เออ
ซื้อได้ด้วยสนะ
ซื้อได้บ่
ซื้อได้บ่เตี้ย
เออ
มันดังมาแล้ว
แกว่าอยู่ดิ แกเว้าอยู่ดิ
เออ
ฉัน 72 ฉันมันเลข 72 น่ะ มันเป็นเลขเก่า เลขตัวเก่า แต่ว่ามันน่ะสิซื้อง่ายกว่าเก่าอยู่หรอกว่าซั่น แกว่าน่ะ มันเป็นเลขตัวเก่า เอาแต่ว่าตัวใดล่ะนายว่า บอกเฮาดีๆ เด้อว่าซั่นเด้อ แต่เลข 5 เลข 950 น่ะอยู่ตัวเด้อนาย แกว่าจั่งซี้ แต่ว่ามันเป็นเลขดังมาตั้งแต่ก่อนนั้นอีกแล้วว่าซั่น แกว่า
โอ้
บ่ได้ไปอิงต้นโพธิ์หรอกบัดนี้ ต้นโพธิ์ก็บ่มีแล้ว
ต้นโพธิ์ไปไสแล้วบัดนี้
จักไปไสแล้ว
ไปก่อนนี่บ่มีแล้ว
บ่มีเลย
อ้าว
เอ้า
ต้นโพธิ์หาย
หายแล้ว
เออ เพิ่นว่าเลขล่างนี่เป็น 72
72
โอ้ เน้นล่างอย่างเดียวฮะ
โผดๆ เลย
โผดๆ เลย เอาล่างอย่างเดียวนะครับเด้อ 72 นี่
โผดๆ เลยติพ่อ
เออ แกว่าจั่งซั่น
โอ้โห
แต่เลขบนละไว้หั่นละว่าซั่น แกว่าเลขบนก็อยู่โตแล้วล่ะว่าซั่น จากมาหาเฮา เฮาก็สิให้เป็นจังหวะอยู่ดอกว่าซั่น
โอ้ เป็นจังบุญจังคุณอยู่ติ
โอ้
โอ้ แต่ว่าฟ้าวไปหาเด้อติ
เออ ฟ้าวไปหากับตัวหนึ่งอีกแล้ว แกบอกนะ
หือ ตัวไหนอีกวะ
มันเป็น 90 ก็ได้เด้อว่าซั่น
โอ้ เออ สามตัวนี่
เออ
โอ้ ตัดไปให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ นั่นล่ะ
เป็นหยังมันอยู่ในนี่ละ
เออ นั่นล่ะ มันถึงจังหวะแล้ว ช่วงจังหวะมันดีแล้ว
50 90 นี่ติเฮาก็ตัดเอาในเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เฮ็ดเอาเองยังว่า
50
ย้ำไว้ให้แล้วเรียบร้อย
เออ เรียกว่าหลายหางนี่
เออ
เรียกน้อยๆ นี่เรียกแก่น
แม่นอีหลี
เออ มี 950 แล้วก็ 72 เท่านั้นนี่เอง
คลิปเดียวเลขชุดเดียว
ชุดเดียวซ้ำ
ตั้งแต่ต่องวดเลย
เออ เลขตัวเดียวกันเนาะ
ฟันธงเลย เม็ดเดียว บ่มีเปลี่ยนแปลง เลขของชีพขาวหัวขาดเนาะพ่อ
เออ
แต่บัดนี้หัวบ่ขาดแล้ว
หัวมาใส่แล้ว
เอาหัวใส่แล้ว
ใส่แล้ว จื่อกันได้แล้วบัดนี้ โอ้ย หมู่พวกตัวนี้ว่าซั่น แค่ว่านี่
เออ
บัดเฮาเฮ็ดมาคือบ่จำเฮาบ่ได้ จำจังได๋ หัวบ่มี หน้าบ่มี ไผสิจื่อได้ว่าซั่น
เออ จื่อได้ไงเตี้ย
แต่ว่านุ่งผ้าขาวคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ ว่าอยู่หั่นตะโดนแล้ว
เออ อยู่โดนแล้ว หลายปีแล้ว ตะปูตะปูพุ่นละไป
เออ
แกก็มาหาแล้วมื้อวาน คืนวาน มื้อคืนวันต้นโพธิ์มา
เออ
มื้อคืน
แต่ว่า เอา
ต้นโพธิ์เพิ่นคือว่าจั่งซี้บัด
เอา
ฮะ
เพิ่นคือเว้าแบบนี้บัด
เอา เดี๋ยวพ่อจะเว้าทีหลัง ผู้ต้นโพธิ์นี่ เอานี่ก่อน
เออ เอาตัวนี้ไว้ก่อน
เออ เอาของชีพขาว
เออ เอาตัวชีพขาวไว้ก่อน ตัวมันเน้นๆ นี่ละ
เน้นๆ เนี่ย เอา
เน้นบนเน้นล่างนี่เตี้ย
เออ มีหางชุดเดียวตั้งแต่ต้องวด บ่มีเปลี่ยนแปลง คือของปู่ชีพขาวหัวขาด 72 เม็ดเดียว บาดนี้ก็มาเน้นล่างให้แม่นบ่พ่อ
เน้นล่างให้
เป็นล่างซะติ
เออ
แต่ว่าบนนี่คืออยู่แล้วคือกัน
อยู่แล้วคือ
บนก็อยู่ ล่างก็อยู่บัดนี้
เออ อยู่ทุกอัน
เออ
โอ้ โอ้ ใส่หัวขึ้นมาจำได้กันเลย
จำกันได้
จำกูว่าได้บ่ได้ติ
เออ จำเฮาบ่ได้บ่นายเอ้ย โอ้ย จำบ่ได้แล้ว มีแต่โตมากับบาลัยมา ว่าซั่น หัวจะไปใส่หน้าก็บ่เห็นว่าซั่น
เออ ไผสิจำได้วะติ
โอ้
นั่นล่ะ เฮาเฮ็ดหลอกตัวว่าซั่น โอ้ ก็ฮู้จักว่าหลอกอยู่ว่าซั่นเนี่ย
เออ
คันเฮาจับบ่สุดเฮาแล่นหนีจากเด้อว่าซั่น หัวบ่มีนี่ว่าซั่น
เออ
เฮาฮู้จักว่าตัวคุณอยู่ว่าซั่น
เออ คันเป็นผู้อื่นน่ะแล่นหนีแล้วแม่นบ่
เออ แล่นหนีแล้ว หัวบ่มี
เออ หัวบ่มีนี่ เห็นแบบนี้ก็บ่อยู่แล้ว
โอ้ย
ทีมงานเห็นแห่งสิไปก่อนพุ้นแล้วครับ
โอ้
มาย้ำคักแล้วแม่นบ่บัดนี้
ย้ำแล้ว
เออ
เอาพอ
ว่ามันสิบ่ไป
คือจะเข้านะ เอานี่คือของปู่ชีพขาว ทั้งหัวขาดทั้งหัวบ่ขาดพี่น้อง
เออ
เนาะ
โอ้
ให้มาแล้วดิ
เอ้า มาแต่ไส 784
เอ้า ตัวพุ่นดอก
ฮะ
ตัวพุ่นดอก ยกขึ้นได้ไหมพ่อ
ตัวไหน
เออ อันนั้นของปู่โพเพิ่นเด้ท่าน โอ้ย
โอ้ อยู่นำกันติ
แต่ว่าอันนี้
ครับ
เฮาเอาของปู่ชีพขาวหัวขาด
เออ ของปู่ชีพขาวหัวขาด
เพิ่นมาย้ำให้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม โชคมาดันเพื่อเป็นเศรษฐีครับ
เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาเอา ชีพขาวหัวขาดมามาดใหม่
ครับ
ใส่หัวมาเรียบร้อย
ใส่หัวมาเรียบร้อย ครับ แต่ว่ามันก็อยู่ในคลิปเดียว นี่อยู่ในคลิปเดียวกัน
ครับผม
บ่เป็นหยังครับ เอฟซีครับผม ก็คือว่า
ตามนั้นครับผมเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอ ขอให้เฮงๆ ปังๆ
อันนี้ของชีปะขาวเน้น 72 ล่างแม่นบ่วะ
72 ล่าง
เพราะว่าคนละภูมินี่พี่น้อง
คนละภูมิกัน แต่ว่าบนนี่คือ 950 อยู่คิงนิ่ง
อยู่แล้ว
อ๋อ ครับผม แคปหน้าจอครับ
แล้วก็ ผม 72 นี่เป็นล่างเด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม
ปังๆ ทุกท่านครับผม